เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อและคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ให้บุญรักษาทุกๆคนเนอะ
สาธุ
ก็ถึงเวลา กลั่นกายกลั่นใจของเรา ให้ใสเป็นแก้วใสเป็นเพชรกัน ตั้งใจให้ดีทุกคนนะ
ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แล้วก็ผ่อนคลาย ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน จากทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ เรื่องธุรกิจการงาน บ้านช่องการศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน ต้องปล่อยวาง แล้วก็คลายความผูกพัน ทำใจให้ใสๆ ให้บริสุทธิ์ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ให้ไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างง่ายๆ อย่างสบายๆ รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณกลางท้อง ในระดับที่เรามั่นใจว่าเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ ทำใจให้หยุด นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม เบาเบาสบายสบาย แตะใจไปเบาเบาสบายสบาย ให้ตรึกนึกถึงดวงใส คือนึกภาพดวงใสใส ดวงแก้ว ใสใส ที่ใส เหมือนกับเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลยนะ ขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะ อย่างน้อยก็เท่ากับ แก้วตาของเรานะ ให้ใสใส ให้ค่อยๆนึกถึง ดวงแก้วให้ใสใส อย่างสบายสบาย นึกเหมือนเรานึกถึงภาพ ดอกบัวดอกกุหลาบ หรือภาพดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวเนี่ย นึกธรรมดาอย่างนั้นนะจ๊ะ อย่าไปตั้งใจเกินไปนะ ให้ค่อยๆนึกไป สำหรับผู้ที่มาใหม่นะจ๊ะ ค่อยๆนึกไปอย่างเบาๆ อย่างสบายๆ นึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน เรานึกเพื่อให้ใจจะได้มีที่ยึดที่เกาะ และอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญที่สุด คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์ทุกพระองค์เลย หยุดใจนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย หลังจากที่ท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ใจก็จะกลับมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ เรานึกถึงบริกรรมนิมิต เป็นดวงแก้วใสๆเพื่อให้ใจได้ มีที่ยึดที่เกาะแล้วก็มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะ พร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงคำภาวนา ดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะ ดังออกมาจากในกลางท้องของเราเนะ ในจังหวะที่สม่ำเสมอ ไม่เร็วไม่ช้านัก และทุกครั้งที่ภาวนา สัมมาอรหังเนี่ย เราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส ให้ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆ จะภาวนาไปกี่ครั้งก็ได้นะจ๊ะ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง พอใจหยุดนิ่งถูกส่วนก็จะทิ้งคำภาวนา ไปเองนะ คล้ายๆกับเราลืมภาวนาไป หรือไม่อยากจะภาวนา สัมมาอรหังอีกต่อไปนะจ๊ะ ทำอะไรเป็นอย่างนี้ เราก็ไม่ต้อง บริกรรมภาวนาสัมมาอรหัง แต่ว่าเมื่อใด ใจ ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่นะจ๊ะ สำหรับผู้ที่มาใหม่เป็นนักเรียนใหม่ ก็ให้ ทำไปอย่างง่ายๆอย่างนี้นะจ๊ะ ส่วนที่เป็นนักเรียนประจำหรือทำมาอย่างสม่ำเสมอนะ เข้าใจวิธีทำแล้วเนี่ย แล้วก็ปล่อยวางทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียว นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ จะกำหนดบริกรรมนิมิตก็ได้ หรือจะไม่กำหนดก็ไม่เป็นไร จะภาวนาสัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ หรือไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไร ให้ใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ นะจ๊ะ หรือใครที่คุ้นเคย มากกว่านี้เนี่ย เราจะนึกถึงบุญที่เรา ทำผ่านมา เป็นบุญที่เราปลื้มที่สุด ซะก่อนก็ได้นะจ๊ะ จะนึกถึงบุญ ที่เราทำผ่านมาเนี่ย บุญใดที่ เรานึกแล้วเราปลื้มเราก็เริ่มต้นนึกอย่างนั้นไปก่อน แล้วบุญที่เราปลื้มเนี่ยเราก็จะไปดึงดูดเอาบุญต่างๆที่เราทำไปแล้วแม้จำได้ แต่เราก็นึกถึงความปลื้มไม่ออก แต่ก็ทำเต็มที่เต็มกำลัง บุญที่ปลื้มเนี่ยก็จะไปดึงดูดบุญเหล่านี้แหละ ทั้งใน อดีตของปัจจุบันชาติ กับอดีตของอดีตชาติที่ผ่านมานะ นับภพนับชาติไม่ถ้วน มารวมเป็นดวงบุญใสๆที่ใส บริสุทธิ์ ใส แบบละเอียด นุ่มเบา สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญนะจ๊ะ แต่จริงๆแล้วมันเย็นกว่านี้ มันใสกว่านี้ มันสว่างกว่านี้ เบาสบายแล้วก็มีความสุขกว่านี้เยอะ แต่ว่าเราจะจินตนาการไม่ออก ถ้าเรายังเข้าไม่ถึง ถ้าเทียบกับพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญเนี่ย เราพอจะนึก จินตนาการได้ แล้วก็นึกถึงดวงบุญ นึกถึงบุญก็จะมารวมเป็นดวง แล้วก็นึกถึงดวงบุญด้วยการทำใจ หยุดนิ่งๆ นุ่มๆต่อไปอีก อย่างเบาๆ สบายๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ ใจก็จะนิ่งในนิ่ง ไปเองเนี่ย เป็นการนิ่งแบบนุ่มๆ นิ่งๆนุ่มๆแล้วก็ช่วงก็ยาวนานเพิ่มขึ้น นิ่งนุ่มเบาสบาย และใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน อย่างง่ายๆเคลื่อนไปเองเนี่ยอย่างง่ายๆอย่างเบาๆสบายๆบุญญาธาตุ ซึ่งเป็นธาตุอันบริสุทธิ์ ก็จะทับทวีเพิ่มขึ้น สว่างขึ้น ชัดขึ้นใสขึ้น และทำให้เรามีความสุขมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ บุญญาธาตุนี้ จะเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเราเนี่ย ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้านะ บุญญาธาตุเนี่ยก็จะใส จะละเอียดจะบริสุทธิ์ ยิ่งบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ความสุข ความสำเร็จก็เพิ่มขึ้นใจก็ยิ่งนิ่งๆนุ่มๆไปเรื่อยๆนิ่งนุ่มอย่างเบาสบาย ไปเองเนี่ย แล้วก็นิ่งๆนุ่มๆเบาๆตรงนี้เนี่ย เราต้องฝึกให้ได้ แม้ฝึกได้แล้ว ก็ต้องทำซ้ำๆให้ชำนาญ ให้คล่องให้ชำนาญ ทำบ่อยๆในทุกอริยาบถ ทั้งนั่งนอนยืนเดิน การที่เราทำบ่อยๆซ้ำๆจนชำนาญเนี่ย จะทำให้เราเห็นได้แจ่มแจ้ง ชัดแจ่ม กระจ่างใส ใจก็จะนิ่งๆนุ่มๆนิ่งนุ่ม แล้วก็ นานขึ้น ความนิ่งนุ่มก็จะทำให้จิตเนี่ย นุ่มนวลเพิ่มขึ้น จิตมันจะนุ่มนวล อย่างมีพลังนะ คือมันจะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ค่อยๆเร็วขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเคลื่อนเข้าไปสู่ กลางดวง นิพพานเข้าไปเรื่อยๆถึงกลางดวงถึงกลางกายภายใน ซึ่งมีหลายๆกายที่ซ้อนๆกันอยู่ มีมาดั้งเดิมนะ ในแต่ละกายที่ซ้อนๆกัน ซ้อนเป็นชั้นๆเข้าไปภายใน ละเอียดเข้าไปเรื่อยๆ บริสุทธิ์ไปเรื่อยๆ ยิ่งเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ก็ยิ่งดิ่งไม่หยุดยั้ง ก็จะเคลื่อนเข้าไปข้างใน เร็วขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนเราดิ่งลงไปนะ เป็นแนวดิ่งตรงลงไป แต่ว่าขยายไป รอบตัวทุกทิศทุกทาง มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ ความละเอียดของใจที่นุ่มนวล นิ่งแน่นอย่างนุ่มนวล ใจจะใสใส ใจจะเย็นเย็น ถ้าเราฝึกได้อย่างนี้ การเข้าถึงพระธรรมกายก็ง่าย แล้วก็ใจที่นิ่งแน่นอย่างนุ่มนวล สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส อย่างนี้นะจ๊ะ ก็จะเป็นภาชนะ รองรับ บุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในทุกๆบุญ ทำน้อยก็ได้บุญมาก ทำมากก็ได้บุญเยอะ เป็นอสงไขยอัปปมาณังทีเดียว บุญก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ความสุขความสำเร็จในชีวิตของเราก็ ยิ่งมีมากขึ้น เพราะฉะนั้นต้องฝึกตรงนี้ ให้คล่องให้ชำนาญทีเดียว เพราะว่าวันเวลา ของชีวิต ที่เกิดมาเป็นมนุษย์นี้เนี่ยมันผ่านไปเร็วเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเราเกิดมาสร้างบารมี ก็ต้องสร้างบารมีให้เต็มที่ ให้เต็มกำลังทีเดียว อย่าเอาสังขารไปถล่มเอาทรัพย์ไปทลายเนี่ยแหละ เอามาใช้ สร้างบารมีให้เต็มที่ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะสร้างมหาทานบารมี ให้ลูกหยุดใจนิ่งๆ นุ่มๆไปเรื่อยๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ ใครเข้าถึงดวงหรือองค์พระได้กันนิ่ง ในนิ่งเข้าไปในกลางดวง กลางองค์พระใสๆ ไอ้ใจหยุดในหยุดไปเรื่อยๆ นิ่งในนิ่งไปเรื่อยๆ ธาตุแห่งความบริสุทธิ์ก็จะ ทับทวีเพิ่มขึ้น แล้วก็เร็วแรงเพิ่มขึ้น มันก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ข้างในทีเดียว ธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ก็จะถูกขจัดออกไป ถูกกลั่น ออกไปเรื่อยๆ ความรู้ความเห็นของเราก็ ยิ่งกว้างขวางไปเรื่อยๆ จะรู้แจ้งจะเห็นแจ้ง จะแทงตลอดในธรรมทั้งปวงทีเดียว เพราะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้นะจ๊ะ ให้รู้ทุกคนหยุด ในหยุด นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม อย่างเบาเบาสบายสบาย ให้ใจใสใส ใจเย็นเย็นกันนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ
พุทธาพลปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต
สาธุ